สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนนะจ้า มื้อนี้อ้นก็มาเฮ็ดหมกเขียด ตอนวิธีเฮ็ดบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย ยากอันนี้ นี่ ไห้ฮ้องท้องแตก เห็นบ่นี่ สารวนวุ่นวายซออยู่นี่ ขี้มูกก็สิเข้าปาก มา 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 สบายดีนะลูก
สบายดีจ้า
ยังบ่ได้เมือพี่น้อง เฮ็ดหมกอันนี้ไว้แล้ว นึ่งไว้ แล้วก็สิให้ป้าหมอนเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็สิพาลูกมาล้างหน้าล้างตาล้างมือล้างแข้งนะ พาลูกเต้านอนนะพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดนี่ลูก นี่ นี่ บ่เฮ็ดนี่ นี่ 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 มา มาพี่น้องเอ้ย มาพากันเมือเฮ็ดหมกก่อนพี่น้องเอ้ย หากคือสิบ่หลายหมกดอก น้อยเดียวนะพี่น้องเอ้ย เอาโตกี่พี่น้อง
มันจีกนี่แม่ เดี๋ยวมันขาดเองแม่
น้องจีกลูก ก่อนอื่นก็เช็ดตองก่อนเด้อพี่น้องนะ
จีก
ก่อนอื่นเราก็จะมาเช็ดตองก่อน
จีกไม่เอาโต๊ะมันจีก
ดื้อ โตดื้อแฮงพี่น้อง ใบตองมันลมพัดมันเลยสอยหมด จีกหมดพี่น้อง เบิ่งสิมีแต่ก้านใหญ่ๆ งามๆ อยู่ได้ลมพัด เฮ็ดหมก หมก หมกพี่น้อง
หลายหมกนี่เนี่ย
น่าจะอื่นนี่มันก็ง่ายโพดได้แหละ
เอาไปข้างก็อันนี้มันข้างนี่ดิ เดือดหู
หมกผักชีพี่น้อง ยุบออกบักหลายผักชี แต่มันสิบ่แม่นหมกเขียด มันสิเป็นแบบ เอาจานให้แม่หน่อยลูก เอาจานให้แม่เลย จานมนๆ ตัวหนึ่งเลยลูก บ่ เอาใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง ใหญ่ ใหญ่กว่าหั่น เอาจาน เอาจาน
พอดี พอดีบ่เสีย เอาตัวนี้พอดีบ่เสีย
อยู่ลุ่มบ่มีบ่ ในกระติกบ่มีบ่
กระติก นี่ นี่บ่มีกระติก
เอา
ติดผ้าหมอน
นอนแล้วพี่น้อง อ้นก็นอนแล้ว เขานอนแล้ว
มีกระตัวยังนี่
มีอย่าง นอนแล้ว พาเขาพักผ่อน
ถ้ามีได้อยู่
อ้นก็เฮ็ดมันแล้วก็พักผ่อน
แม่จะมีได้อยู่บ่ ฮะ ทำนี่
ได้เลยลูก เจ้าละ เจ้าละไม่ ใหญ่โพดไปหมดแล้ว
น้อยอยู่ ได้ เอาว่า เอาไม่เอา เอาไม่เอา
หมกเขียดพี่น้อง แล้วลูกก็นี่ล่ะ เลิกเวียกก่อนพี่น้อง เฮ็ดปะไว้นี่แหละพี่น้อง มื้ออื่นมากิน เฮ็ดสู่เอื้อยสู่หยังนี่แหละ เอื้อยซื้อหั้นซื้อนี่มา เอื้อยก็ยังสู่เฮากินหั้นนะ เฮาซื้อมาเฮาก็เฮ็ดแบบนี้แหละ กินนำกัน นี่หยังก็พี่น้อง เอื้อยยังซื้อให้กินตลอดพี่น้อง โอ้ เสียงเพลงเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า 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 อ้าว เสียงเพลงตกดีขึ้นเลย น้อยอยู่พี่น้องเอ้ย น้อยอยู่ แต่มันก็อันนั้นเนาะ เอาไม้จิ้มแข้วนำแม่เฒ่ามอนมาไป มันอยากใหญ่โพดนี่ ไป เออ ไม้จิ้มแข้วไม้มันใหญ่โพด มันหนาโพดนี่ ตองมันมีแต่ช่วงสั้นๆ พี่น้อง ใส่แบบนี้ ເອົາໃສ່ ໃຜເອົາມາໃຫ້ເຮົາ ເມື່ອກີ້ນີ້ຍັງບໍ່ມີໃຜເອົາມາໃຫ້ເຮົາໃດ. ບັກບອນ ມຶງໄວ້ໃສຊະ? ນັ້ນແຫຼະ ມັນບໍ່ເຫັນ ມຶງໄວ້ໃສຊະບອນ?
ໂອ້ຍ
ຮະ?
ໂປ່ງໄວ້ຢູ່ແຖວນີ້.
ໂປ່ງໄວ້ໃສ ຄືບໍ່ເห็ນຊະ? ອັນນີ້ ມັນນ້ອຍ ມັນກໍຄັກ ໝົກຂຽດກະຢ່າຕິຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ເດີ. ຊ່ວງມັນນ້ອຍ ມັນຂາດໝົດ ເຫັນບໍ່ຕອນນີ້ຫາ.
ໂຕຖາມເຈົ້ານະໂຕ.
ໝົກມັນຊິໃຫຍ່ແຮງ ໝົກ. ເຈົ້າຢ່າເປັນຄົນຂີ້ຫຼົງຂີ້ລືມຫຼາຍ ບອນເອີຍ. ຫຼິ້ນນຳນ້ອງໄວ້ໄວ້.
ຄົນໂຕຂີ້ດື້.
ຫຼິ້ນນຳນ້ອງ.
ໂຕຂີ້ມູກໄຫຼ.
ແມ່.
ເອີ ນີ້.
ມັນກໍບໍ່ປ່ຽນໃໝ່ ມັນກໍໃສ່ໄປເລີຍບໍ?
ບໍ່ປ່ຽນຫຍັງ ໃສ່ເລີຍ. ໂອ້ ສຽງຕູ້ສຽງເພງເນາະ. ເພາະວ່າໃບຕອງມັນຊ່ວງສັ້ນປ້າເອີຍ ມັນເລີຍໄດ້ຫຼາຍໝົກ. ເອົາຫວດຕົວນີ້ມາໃຫ້ແມ່ລູກໄວ້.
ແມ່
ໃນຫວດນີ້ ຫວດຕົວລຸ່ມມາເດີ.
ອັນລຸ່ມນະ ອັນເທິງ ອັນນີ້
ຕົວລຸ່ມ ຕົວລຸ່ມລູກ. ແມ່ຊິຈັບ.
ຄືມັນ ອັນນີ້ວະ.
ເອີ ເອີ.
ເອົາອັນນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ເອົາອັນນີ້ ອັນລຸ່ມ.
ຊິແລ້ວແລ້ວ ອົດເອົາ ນ້ອງເອີຍ ຊິແລ້ວແລ້ວ.
ເອົາອັນນີ້ກໍໄດ້ແມ່ ໄດ້ບໍ່ອັນນີ້ ແມ່ ອັນນີ້ໄດ້ບໍ່?
ໃສ່ຫັ້ນກໍໄດ້ດອກ ເອີ ເອົາອັນນັ້ນກໍໄດ້ລູກເອີຍ.
ອັນລຸ່ມອັນນີ້ກໍໄດ້ ມັນເປັນຢູ່ໃນລຸ່ມ ໃນລຸ່ມ.
ຢູ່ວ່າເອົາຕົວນ້ອຍກວ່ານີ້ບໍ່?
ຕື່ມຖ່ານແລ້ວ.
ມີໄຟ ມີຫວານ ດີ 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 ຕົວນີ້ຍາຍ.
ຂ້າງໝໍ້ໜຶ່ງຂຶ້ນລູກ. ຟອງເນາະ ຈະພໍ.
ໄປຈິ້ມແຂ້ວໃຫ້ເຈົ້າອັນ ໄປຈິ້ມແຂ້ວແມ່ອັນ.
ໝົກສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ.
ເຮັດເຈົ້າພໍດີບໍ່ແມ່?
ຄິງ ຜັກໃນໂຕະຈະຄືບໍ່ເກັບໃສ່ຖົງຢາງເຂົ້າຕູ້ໄວ້ລະ? ແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວແລ້ວນີ້ເດ້ ນີ້ສອງໝົກ ສາມໝົກ ສີ່ໝົກ ຫ້າໝົກ ຫົກໝົກ ເຈັດໝົກ ແປດໝົກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ແປດໝົກ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເດ້ ແລ້ວ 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 ຮຽບຮ້ອຍ. ເກັບມາໃສ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປົກປາກມັນເນາະ. ເກັບມາລູກ ເກັບມາ ປ້າ ເບິ່ງເດີປ້າເດີ ພາລູກເຕົ້າເມືອໄດ້ບັດນີ້ ໄດ້ແລ້ວລະ ແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ ມັນຈັບ ເອີ ມັນຈັບເອົາໄວ້.
โอเคพี่น้อง คลิปนี้กะพาลูกพาเต้าเมือนอนแล้วพี่น้อง เดิกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง บาย บาย
บาย